Boys, boys, be my boy. I wanna feel your body. Boys, boys, be my boy. Tonight I'm ready, honey. Boys, boys, be my boy. I wanna be your lover girl. Be my lover boy. Boys, boys.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sho-on Review EP ที่ 16 กันแล้วนะครับ วันนี้ผมยังคงอยู่กับ ผู้ที่มาทำลายล้างโลกแล้วก็สร้างโลกขึ้นมาใหม่ ผู้ที่เชื่อมโยงทุกมิติ เข้าด้วยกัน นั่นก็คือ Kamen Rider Decade นั่นเองครับ กับ DX ที่อยู่ตรงหน้าผมนั่นก็คือ DX Drive Booker นะครับ เป็นอุปกรณ์ในการต่อสู้แล้วก็เป็นที่เก็บการ์ดของพระเอกของเรานั่นเองครับ อ่ะเราไปชมรายละเอียดของพระเอกกันก่อนเลยครับ ด้านซ้ายนี่ด้านซ้ายนี่มานี่
แปลงร่าง
仮面ライド DK。
ครับที่จบไปเมื่อสักครู่เมื่อตะกี้นะครับนั่นก็คือรายละเอียดและข้อมูลนิดๆหน่อยๆจาก Kamen Rider Decade นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวไอสิ่งที่อยู่ด้านหน้ากันเลยครับ จะเป็นอุปกรณ์รูปทรงปืนนะครับแล้วก็เป็นแบบมันคล้ายๆกับที่เก็บการ์ดอยู่ด้านในนี้นะครับ ดีไซน์ออกมาก็นี่มีโลโก้ Decade ตรงนี้นะครับ <coughs> เจ็บคอเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับใส่ถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับสวิตช์เปิดอยู่ด้านนี้นะครับนี่ครับอุปกรณ์ทำมาได้แบบ ก็รายละเอียดก็ถือว่าดีครับตรงนี้จะเป็นที่ล็อกกับ ที่คล้องตรงเข็มขัดด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้เป็นปากกระบอกปืนนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นปืนโหมดแล้วก็ซอสโหมดได้ด้วยนะครับ เรามาดูด้านในกันเลยนะครับ แกะตรงนี้นะครับกดปุ่มปึ๊บ นี่ครับ ด้านในก็จะมีที่เก็บการ์ด2ช่องนะครับอันนี้เป็นที่เก็บการ์ดถ้าเกิดเวลาคุณผู้ชมจะใช้การ์ดก็สามารถดึงจากด้านนี้ได้เลยนะครับ ชึ่งออกมาจากตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมเห็นว่ามันจะเด้งๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเวลาที่เราดันการ์ดขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนจะมีเสียงเอฟเฟกต์ขึ้นมาคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดเครื่องกันเลยนะครับเปิดสวิตช์ที่ด้านนี้นะครับ จะมีเสียงดังขึ้นมานะนี่เป็นลำโพงนะครับแต่ว่ามันจะ ไม่ค่อยดังมากสักเท่าไหร่นะครับโอเคเรามาดูโหมดที่แบบว่าเป็นที่เก็บการ์ดกันก่อนนะเปิดปึ๊บ เดี๋ยวคุณผู้ชมเวลาเราดึงการ์ดออกมันจะมีเสียง เนี่ยตรงนี้ครับ เฮ้ยมีเสียงเอาดาวแต่ตรงนี้นะครับ อย่างเงี้ยครับ ตรงนี้เราก็สามารถใส่การ์ดที่เราไม่ใช้อันอื่นไว้ก็ได้นะครับ โอเค มันมีแค่นี้แหละครับ เอฟเฟกต์ตรงตอนดึงการ์ดออก เรามาดูรูปโหมดแบบ gun mode ก็คือเป็นปืนนะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ปากเลื่อนออกปุ๊บ จากนั้นก็ยิงครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ นะครับ เรามาดูโหมด sword mode กันบ้างแล้วครับ หรือว่าเป็นโหมดดาบนั่นเองครับ กดอีกหนึ่งครั้งครับที่เดิมนะครับ เปิด ดันขึ้น จากนั้นแงะตรงนี้ครับ มุมนี้นะครับ แงะออก โป๊ะ แล้วก็ ฆ่าคนได้เลยมั้งเนี่ย มีอยู่กระจึงหนึ่ง โอ้โห คัตเตอร์ยังยาวไปคุณผู้ชม นี่ครับ นะฮะ อันนี้เป็น ถือถนัดและคล่องมือมากนะครับ แต่ว่าเสียดายว่าไอ้ตรงเงี้ยงเนี่ยมัน ตรงที่เป็นตัวดาบมันขาดใจผมมาก มันแบบ มันแค่อย่างนี้มันเรียกว่าดาบได้หรือวะ แล้วกลับมาเป็นโหมดปืนเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ราคาก็ถูกมากแล้วนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้ามือหนึ่งหรือมือสองที่ขายพวก DX หรือของเล่นต่างๆนะครับ ครับ ทั้งหมดก็เป็น รายละเอียดและข้อมูลเล็กๆน้อยๆ แล้วก็การรีวิวจาก DX Ridebooker จากซีรีส์ Kamen Rider Decade นั่นเองครับผม ต้องขอขอบคุณพี่แบงค์ด้วยนะครับ ซึ่งเอา DX อันนี้มาให้ผมได้รีวิวกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็ขอฝากร้านคาบุกิโททอยช็อปด้วยนะครับ สามารถหาซื้อ DX จากร้านนี้ได้เช่นเดียวกันครับ เหมือนกับร้านพี่แบงค์เลยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง Sho-onTV แล้วด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ